ฮะ
มากันที่คราวนี้เป็นเรื่องของเกี่ยวกับลูกทุ่งนะคะคุณชลธี
ครับ
ธารทองค่ะตอนนี้เข้ารับทราบข้อกล่าวหาในคดีหมิ่นประมาทผู้อื่นตามเรื่องราวดังนี้ค่ะ
ครับ
วันนี้ครูชลธี ธารทองวัย 77 ปีศิลปินแห่งชาติและครูเพลงลูกทุ่งชื่อดังเดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนสน.พหลโยธินเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาว่าหมิ่นประมาทสืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ 26 ตุลาคมที่ผ่านมามีเจ้าของบริษัทเพลงลูกทุ่งแห่งหนึ่งเดินทางเข้าแจ้งความว่าครูชลธีได้ให้สัมภาษณ์กับรายการข่าวลูกทุ่งช่อง Spring News เมื่อวันที่ 26 มิถุนายนภายในห้างเมเจอร์สาขารัชโยธินว่าตนไปข่มขู่บริษัทเพลงย่านอโศกและบริษัทอื่นๆเพื่อให้ชำระค่าลิขสิทธิ์เพลงและยังกล่าวหาว่าตนพูดโกหกทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงจึงเดินทางมาแจ้งความไว้ค่ะ
เบื้องต้นนะครับทางพนักงานสอบสวนก็ได้ปล่อยตัวชั่วคราวครับเนื่องจากผู้ต้องหาเนี่ยเดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาด้วยตัวเองนะครับอย่างไรก็ตามครับครูเพลงชื่อดังก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะฮะและจะให้การในชั้นศาลเท่านั้นและก็จะขอแถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นเร็วๆนี้ครับ
พักกันแป๊บหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมากับ
ครับ
Inside Asia ค่ะ